รู้หรือไม่ว่าฉายาเสือป่าราชาเกี่ยวข้องยังไงกับสโมสรนครปฐมยูไนเต็ดทีมน้องใหม่ไทยลีกในฤดูกาลหน้าคลิปนี้มีคำตอบครับก่อนหน้านี้เมื่อฤดูกาล สองพันห้าร้อยห้าสิบ สโมสรนครปฐมก็เคยขึ้นมาเล่นบนลีกสูงสุดพวกเราอาจจะรู้จักเขาในฉายาว่าหมูป่าเขี้ยวตันอยู่พักหนึ่งครับหลังจากนั้นครับก็มีการเปลี่ยนตาสโมสรใหม่และเปลี่ยนฉายาสโมสรใหม่เป็นนักสู้เจดีย์ใหญ่แต่แล้วมันก็มีเรื่องราวให้ไม่สบายใจครับเมื่อในตอนที่ใช้ตาสโมสรเป็นองค์พระปฐมเจดีย์ครับดร.พานุวัฒน์สะสมทรัพย์ผู้จัดการทีมนครปฐมในตอนนั้นครับรู้สึกว่าเขาไม่ควรเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวนครปฐมมาล้อเล่นก็เลยเปลี่ยนตาสโมสรใหม่และฉายาใหม่และถ้าพวกคุณดูมาจนถึงตอนนี้ครับใครยังไม่ได้กดติดตามกดหัวใจกดแชร์กดรายการโปรดก็กดเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและถ้าทำสิ่งเหล่านี้หมดแล้วก็ไปฟังกันต่อเลยครับและเรื่องราวที่เป็นจุดเริ่มต้นของฉายาเสือป่าราชามันเกิดขึ้นในตอนที่ดร.พานุวัฒน์สะสมทรัพย์ผู้จัดการทีมสโมสรนครปฐมได้เข้าไปยังพระราชวังสนามจันทร์และได้เข้าชมพิพิธภัณฑ์ฟุตบอลแห่งประเทศไทยและก็ได้ไปเห็นเรื่องราวต่างๆบริษัทเก่าๆของฟุตบอลจังหวัดนครปฐมครับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับที่ทรงสนพระทัยในกีฬาฟุตบอลเป็นอย่างมากถึงกับทรงกีฬาฟุตบอลด้วยพระองค์เองทรงตั้งชื่อทีมของพระองค์ว่าทีมเสือป่าโดยใช้นักกีฬาที่มาจากทหารกองเสือป่าด้วยความที่พระราชวังสนามจันทร์ในตอนนั้นครับเป็นสถานที่ฝึกกองเสือป่านั่นเองครับและยังได้ส่งทีมนครชัยศรีหรือชื่อจังหวัดนครปฐมในอดีตเข้าร่วมการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานครับในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่และทีมนครชัยศรีก็ยังสามารถคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จและเรื่องราวทั้งหมดเหล่านี้จึงเป็นที่มาของฉายาสโมสรนครปฐมยูไนเต็ดกับฉายาที่มีชื่อว่าเสือป่าราชาหากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดเพิ่มคลิปนี้เป็นรายการโปรดกดหัวใจกดแชร์ไปด้วยนะครับเพื่อที่ฟุตบอลจะได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณกับ DOF Football ครับ